ไปพบโครงกระดูกปริศนาอยู่ใต้ฐานเมรุเก่าที่ไม่ได้เปิดใช้งานมานาน เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสน.บางรักไปตรวจสอบนะคะ สภาพศพเป็นของผู้หญิงยังไม่รู้ชื่อ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไร ศพนี้ทางวัดเก็บรักษามากว่า 40 ปี เขาบอกว่าสมัยก่อนการสื่อสารมันไม่เหมือนสมัยนี้ก็ติดต่อกันยาก ตอนนี้ก็เลยยังไม่สามารถติดต่อญาติได้ วัดก็เลยยังไม่สามารถฌาปนกิจได้ค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
The Sixth Sense Talk Talk ข้างกองนะฮะ
อืม
วันนี้นี่มีเรื่องราวที่เป็นประเด็นอยู่ก็คือว่าไปพบเจอศพแถวแถวบางรักวัด
ครับ
อยู่ใต้เมรุ
อืม
อ่า
อ๋อ
ซึ่งศพเนี้ยอยู่ถูกทิ้งไว้ประมาณ 40 ปี
โอ้นานมาก
แล้วพระไปกวาดครับ ไปเปิดใต้เมรุมาเจอเป็นศพผู้หญิง
อือ
ผม
โห
หือ
ยาว
มีผมด้วยเหรอยังมีผม
มีผมด้วยเป็นโครงกระดูกด้วย
เอ้าแต่ผมยังอยู่
เออ
ผมก็ยังอยู่ใช่
40 ปีนะพี่
อืม
ครับผม
เจโอ้โห
และคราวนี้ครับพอเปิดเจอก็เลยไปแจ้งความ
อืมอืม
อืม
ปรากฏว่าสืบไปสืบมาศพเนี้ยถูกทิ้งไว้เมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้ว ฝากไว้กับเจ้าอาวาส
รุ่น
คน
อืม
เก่าเลยอ๋อ
ก่อนใช่ แล้วปิดจนลืม เพราะว่าคนที่เอามาฝากบอกว่าฝากไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาทำพิธีศพทีหลัง
อืม อ๋อ
แปลว่ายังไม่เกิดการทำพิธีใด
อืมอืม
อ่าใช่
ๆคำถามมาฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย เขาจะไปสู่สุคติไหม ศพยังไม่ได้ถูกจัดการใดๆเลย
ในมุมหนูอะไปได้
อ๋อ ไปได้
คือคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยเขาจะมีกรรมเป็นตัวกำหนดเขาจะไม่ได้ว่าเป็นพิธีกรรมอะไรพิธีกรรมเนี่ยมันส่งผลแค่
อืม
ชี้ทางสว่างให้เขาได้มีโอกาสหรือมีบุญได้ฟังธรรมบ้างหรือมีโอกาสได้พบกับแนวทางที่ดีบ้างแล้วพิธีกรรมส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาเรียกว่าบำบัดใจคนเป็น
อืม
มากกว่าคนตายแต่คนตายจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ตายไปแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรกับร่างกายมากมายแล้วค่ะพี่ยกเว้นคนที่ยึดจริงๆ
อืม ก็ไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ก็ไปแล้วเรียบร้อย
ฮะนั่นแปลว่าสมมติถ้าไปในลักษณะแบบนี้ไม่มีการสวดอภิธรรม
อืม
อืม
คราวนี้เขาจะไปถูกทางไหม
ตามหลักหนูว่าจากประสบการณ์หนู
อืม ครับ
หนูว่ามันก็จะสเปะสปะตุปะตุเป๋แล้วแต่ว่าจิตเขาจะไปวาระสุดท้ายของจิตเขาจะไปรำลึกได้ถึงตรงไหนถึงกรรมดีกรรมชั่วกรรมกึ่งดีกึ่งชั่วหรืออะไร
ตรงไหน อืม ครับอืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความเคยชินที่มันฝังอยู่ในรากของจิตที่มันเป็นความเคยชินเรานินทาคนประจำหรือเราให้อภัยคนประจำหรือเราติดอะไรเป็นนิสัยเป็นนิสัยอะนิสัยลึกๆอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ อืม
อืม
อ่าฮะ
มันจะส่งผลให้อิทธิพลกับจิตสุดท้ายแล้วมันจะส่งผลอิทธิพลให้จิตสุดท้ายเนี่ยพาวิญญาณไปสู่ภพภูมิต่างๆเหล่านั้น
ครับ อื
อืม
อืม
มในมุมของพี่โอเป็นไง
ลักษณะแบบนี้นะพี่เจ
ครับ
สมมติถ้าเป็นของจีนเนาะจีน
ครับ
อืม
เขาจะเชื่อว่า ดวงวิญญาณจะอยู่สามที่
อืม
อ่า
หลุมฝังศพคือสุสาน
อืม
แล้วก็ป้ายบรรพชน
ครับ
แล้วก็ช่องอัฐิ
อ่า
ตามความเชื่อ
จริงๆเราเคยพูดเรื่องนี้มาตลอดนะว่ามีจิตอยู่3จิต3 ดวงจิตเอางี้แต่ทางพุทธนี่อาจจะเฮ้ยแม้ยังไงก็มีดวงจิตเดียว
ใช่ ใช่สามดวงจิตใช่
อืม
ก็อาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งแต่มุมมองที่การฝากเนี่ยก็เหมือนลักษณะของวัดทั่วๆไปอะเนาะ
ครับ อือฮึ
สมัยก่อนก็ตามวัดเนี่ยก็จะมีช่องเก็บ
ครับ
อืม
มีช่องเก็บเพราะงั้นเวลาคนตายไปแล้วเนี่ยอย่างน้องส้มบอกกันนะ
อืม
ว่าตามเหตุและผลของกรรมกับการกระทำ
ครับ
ในจิตวาระสุดท้ายของเขา
อืม
ถ้าสมมุติว่าร่างนั้นเป็นแม่ชีที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ค่ะ อืม
ร่างนั้นอาจจะไม่ได้ถูกเขาเรียกว่ายึดติดหรือผูกติด
อืม
อืม
ดวงจิตอาจจะไปสู่ภพภูมิใหม่แล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มาเขาเรียกข้องแว้งหรือมีภาระหรือมีอะไรที่ต้องมาพะวักพะวง
ครับ
อืม
แต่ในอีกมุมมองหนึ่งสำหรับจิตวาระสุดท้ายของคน
อืม
ที่ยังมีภาระอยู่หรือการสั่งเสีย
ครับ
ค่ะ
สั่งเสียเอ้ยเนี่ยดูแลศพกูให้ดีนะ
อืม
ดูฝากเผาด้วยนะก่อนฉันตาย ฝากคนที่ฉันกำลังตายแล้วฝากญาติฝากนู่นจากการพิธีนู่นนี่จิตมันก็กำลังผูกพันละตอนเนี้ย
อืม
ผูกพันแล้วเพราะฉะนั้น ถ้ามอยมัวถ้าเขาอันนี้เราไม่รู้นะ
ครับ
การที่ปุ๊บเนี่ยเขาไปฝากไว้กับเจ้าอาวาสเนี่ย
อืม
แล้วคนที่มาฝากเนี่ย ก่อนที่เขามาฝากเขามีอะไรกันหรือเปล่า
อืม
หมายถึงเขามี
สัญญากันหรือเปล่า
อืมว่าเดี๋ยวจะ
มีปฏิฆา
พันธะหรือเปล่า
มาทำศพให้
กันไหมมี
อันนี้เราไม่รู้ไง
ครับ
มันอยู่ที่วาระจิตอย่างเหมือนส้มเขาเกริ่นมาแล้ว
ครับ
อืม
ว่าวาระจิตของเขามีผูกพันสัญญาอะไรกับ
ตรงไหนบ้าง
ฝากกับคนคนไหนบ้าง
ค่ะ
ครับ
ประมาณแบบนี้
อือฮึเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าในเรื่องของพิธีกรรม
อือฮึ อ่า
เนี่ยคือคนเป็นผู้กำหนดอย่างนี้ละกันคนเป็นคนเริ่มและกำหนดขึ้นมา
อือฮึ อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีการบอกจากใครว่าจะต้องสวดบทนี้แล้วเขาจะไปตรงนู้นสวดบทนั้นแล้วตรงนั้น
อืม ใช่
ในความเชื่อของไทยก็จะมีการสวดมนต์พระอภิธรรมทุกคืน
อือ
พระ
แต
ฮึ
อภิธรรมใช่
่จริงๆแล้วเนี่ยการสวดพระอภิธรรมเนี่ยเขาสวดให้คนเป็นฟัง
ครับ
ใช่
ไม่ได้สวดให้คนตายฟัง
อืม
ใช่
ให้คนเป็นเนี่ยฟังรู้จักว่าเนี่ย
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตายนะ
อืม
อืม
รักโลภโกรธหลงนะให้ปล่อยให้วางซะอย่าไปยึดติด
อืม ครับ อืม
ให้คนเป็นแต่วันนี้เป็นภาษาบาลี
ครับ
อืม
พระท่านก็ไม่ได้สวดเป็นภาษาไทยออกมา
เราก็เลยฟังกันไม่รู้เรื่องว่าสวดให้ใคร
อืม ใช
ใช่คือให้คนเป็นฟัง
่ อืม
อืม
คนตายเขาไม่รู้แล้ว
อือฮึ
ใช่
จบแค่นั้นนะครับไปเลย
อืม
ก็เผา
แปลว่าการเสียชีวิตไปแล้วเพราะส่วนล่างนั่นคือทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
อืม ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าใช่่
ใช
ฮะส่วนจิตไปเลย
ไปเลย
ใช่
แล้วคราวนี้จิตเขาเนี่ยจะติดอยู่ใต้เมรุไหมเอางี้ก่อนเพราะว่ามันมีบ้านผีสิงเอ้าพอตายปุ๊บโอ้โหผีดุผียังอยู่ในพื้นที่นั้นๆๆๆอย่างเงี้ยเขามีโอกาสที่เขาจะเป็นผีเฝ้าเมรุไหม
ถ้ามุมนะ
ครับ
อืม
ถ้าสมมติอย่างที่ผมบอกพี่เจว่าคนที่ฝากเขารับปากรับคำว่าจะจัดงานให้อะไรให้อันนี้อาจจะมีส่วนในการเฝ้า
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดว่า
รออยู่นี่นะเดี๋ยวฉันมาเผาร่างเธอ
<laughs> ก็ลองนะเมื่อไหร่จะมาสักที
อ่าฮะ
อืม
อะไรประมาณแบบนี้แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะเป็นบุคคลอื่นที่เขาไม่ได้ยึดติดกับร่าง
ครับ อืม
เขาก็อาจจะไปภพภูมิเขาแล้วเพราะเขาทิ้งแล้วเขาไม่ได้มาสนใจอะไรแล้ว
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมองให้สองมุม
ครับ
ประมาณแบบนี้
อ
อื
ื มแล้วหนูมองว่าไงหนูมองว่าไง
ถ้ามุมหนูอะหนูรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ได้อยู่หรือย้ายไปภพภูมิอื่นแล้วค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าด้วยตัวของร่างกายเขาอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะมันถูกลืมก็จริงอะ
ครับ
แต่ว่ามันอยู่ในวัดอะพี่
อืม
แล้ว ในส่วนของทางไปของเขาอะหนูว่ามันไม่น่าที่จะ มายึดติดอะไรกับตรงนี้
อืมๆๆ
อืม
เขาพี่ไม่รู้นะพี่กำลังจินตนาการของพี่เองนะว่าสมมุตินอนอยู่ใต้เมรุ เพื่อนกูไปแล้วฟิวเพื่อนกูไปแล้วฟิวมาทุกวันเลยฟิวไปแล้วฟิวไปแล้วแล้วเขาสมมุติถ้าเขายังอยู่เนี่ยเขาไม่สามารถฟิวตามไปได้เหรอ
อืม
ถ้าสมมุติเขายังอยู่นะถ้าเขาติดในคำสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวฉันมาเผาเธอให้
ไม่ไป
อันนั้นก็ยังไม่ไปค่ะ
ก็ติดอยู่นะ
ใช่
ไม่ไปจนกว่า
ทั้งๆที่
ก็ต้องดูอ่ะเออก็
จะทำพิธี
ทั้งๆที่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะถ้าสมมุติว่าในเรื่องของสัญญาเนี่ยแปลว่าเขาต้องเสียไปก่อนแล้ว
ต้องดูที่วาระ อืม
และเขาแค่พูดกับศพว่าเดี๋ยวฉันมาเผา
อ่า
เขาติดเลยเหรอ
ติดเลย
หุย
ติดเลย
อันนี้รอเลย
เหรอ
อ่าใช่
ไม่มีจิตวิญญาณแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวจิตเดี๋ยวยังมีแต่จิตไม่ได้อยู่ในร่าง
อา
อืม
แต่จิตที่รอคอยการทำพิธีเนี่ย
ลอยตามอยู่
ก็วนอยู่นั่นแหละรอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่
อา อะฮะ
ไอ้คนที่มาฝากเนี่ยเมื่อไหร่กูมาทำพิธีให้กูสักที
ครับ
เพราะว่าตบปากรับคำกันแล้ว
อะฮะ
อย่างนี้ไปอีกเรื่องหนึ่ง
อุ๊ยแล้วอย่างงี้คนทำอะไม่บาปเหรอถ้าสมมุติว่าอยู่ๆอยากจะให้ดวงวิญญาณเนี้ยติดอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันมาเผาแล้วก็ไม่มาเผาอย่างเงี้ย
เขาอาจจะมีปัจจัยอะเนาะว่าหนึ่งเรื่องเงินเมื่อความไม่พร้อม
อืม ครับ
ติดภาระนู่นนั่นนี่หรืออาจจะคนที่มาฝากเนี่ยอาจจะอายุเยอะแล้ว
อืม
อาจจะรุ่นเดียวกันอายุเยอะแล้ว
หรือถ้าเขาตั้งใจล่ะอะ
ถ้าเขาตั้งใจ
ถ้าตั้งใจก็บาป
บาปไหม
บาป
ความคิดผมนะเขาอยากจะทำมากกว่าแต่เขาอาจจะขาดปัจจัย
ครับ อืม อืม
ซึ่งหนูมองว่าคนที่มาฝากไว้อะเขาอาจจะออกไปแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือไปอะไร
อาจจะหนักกว่า
อาจ
อาจจะ
เดิมด้วย
จะเดิม
เอออาจจะแบบไม่อยู่แล้วก็ได้
อา หรืออาจจะ เผานำก่อนไปแล้วก็ได้
เออใช่
<laughs> อันนี้ไม่แน่
อา
อันนี้ก็ไม่แน่
อะ ฮะๆ
แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดตั้งใจหรือจงใจเจตนาให้กักขังหน่วงเหนี่ยววิญญาณนี้ไว้ด้วยคำสัตย์สัญญาค่ะอันนี้บาป
อือ ครับ อะฮะ
เพราะเราถือว่าเจตนาไม่สุจริต
อืม
เจตนานี้มีการสร้างวาระกรรมเกิดขึ้นโดย
ครับ
วาจา
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าแค่พูดว่าจะทำแต่มันมีเหตุปัจจัยให้ทำไม่ได้จริงๆ
อะฮะ
ด้วยประการทั้งปวงอาจจะตายก่อนหรืออาจจะไปก่อนอาจจะอะไรอาจจะด้วยปัจจัยต่างๆ
อืม
อันเนี้ยมันก็ถือว่าดวงวิญญาณเนี้ยเขา เรียกว่าอะไรอาจจะไม่ต้องรอก็ได้
อือฮึๆ
เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่คำมั่นสัญญาอย่างเดียวพี่เจมันอยู่ที่เจตนาด้วยค่ะ
ครับ
แต่ผมมองมุมนี้นะณ
ครับ
ปัจจุบันที่เจอศพเนี่ยพี่เจ
ครับ
ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดแล้วถึงเวลาของเขา
อืม
อืม
ใช่
เขาอาจจะดลจิตดลใจให้ใครไปฝากมันก็เป็นไปได้แล้วถึงเวลาที่เขาจะต้องหมดวาระและที่ใครมาสัญญาเขาตามแต่วาระเนี่ยเขาจะต้องถูกนำ
อืม
ต้องไปแล้ว
ขึ้นแล้ว
อืม
อ่า
หรือเขาอาจจะมีกรรมของเขาอยู่ก็ได้
อ่า
ค่ะ
เลยต้องไปอยู่ตรงนั้นอือฮึ 40 ปีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่พี่
อยู่ยาวเลย
อะฮะแล้วสมมุติในกรณีนี้มีคนไปเจอเขาแล้วโป๊ะ โฮ้ยก็ต้องเอาไปทำพิธี
ใช่
ใช่ค่ะต้องเอาไปทำพิธี
อันนี้คือเขาหมด
หมดแล้ว
หมด
แล้วหมดกรรมแล้ว
อันนี้ก็คือหมดแล้ว
อย่างสมมติเราไปทำศพ กับบุคคลไร้ญาติ
ค่ะ
ที่เขาไปขุดขึ้นมาแล้วก็มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
อืม ค่ะพี่
เราได้บุญไหม
ได้หนูเคยทำ
อืม
แต่ตามกลับบ้านเป็นแบบ30กว่าดวงเลยนะ
อุ้ย
ค่าไฟไงค่าไฟมันแพงเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดูโฆษณานะในทีวีอ่ะ เขาโฆษณาว่าประหยัดค่าไฟอย่างนั้นอย่างนี้เราก็อยากจะติด ก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลยเขาส่งมาให้ยี่ห้อนี้เลย Hello Solar โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ12,000อ่ะ12,000 11,000มีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบ 15,000เธอแทบตายโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะ3 บาน4 บานแล้วก็แอร์อีกทีวีอีกร้านอาหารที่เราทำอ่ะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงช่วงเดือนเมษาหน้าร้อนนี่นั่งไม่ได้นะคะเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นหลังคาโรงรถต้องใช้พัดลมไอน้ำถึง2 เครื่องนี่ค่าไฟไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิด50 กว่าตัวรอบอาคารค่ะ10 ตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วยอันนี้คือใช้ไฟแบบเดียวกันทั้งหมดใช้ไฟจากบ้านทั้งหมดเลย 7,000 กว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ย จริงนี่ไงเดี๋ยวให้ดู เราไม่ได้รู้จักหรอกนะ แต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าแม่ติดถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่2 วันเสร็จอะเร็วมากแล้วก็ใช้ไฟได้เลยโอ้สุดยอดเลยจริงๆยอมรับแล้วก็ติดตั้งสวยงาม ตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลย มีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไง เขาอยากจะติดบ้าง เราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดแล้วคุณต้องถามตัวเองว่ากลางวันคุณใช้ไฟมากน้อยแค่ไหน อย่างที่ร้านป้านี่ป้าใช้ไฟบอกว่าเยอะมากจริงๆเราเห็นจากค่าไฟ10,000 กว่าบาทของเราลงมาอยู่ที่ 7,000 ถ้าเราใช้ไฟเยอะโอ้โหแม่เชียร์เลยค่ะประหยัดจริงๆติดเถอะ Hello Solar
อย่างสมมติเราไปทำศพ กับบุคคลไร้ญาติ
ค่ะ
ที่เขาไปขุดขึ้นมาแล้วก็มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
อืม ค่ะพี่
เราได้บุญไหม
ได้หนูเคยทำ
อืม
แต่ตามกลับบ้านเป็นแบบ30กว่าดวงเลยนะ
อุ้ย
รถหนักขึ้นเลยอะคือแบบทุกคนรู้สึกเลยว่าแบบทำไมรถหนักขึ้นแต่หนูก็แบบรอจนถึงที่หมายแล้วหนูค่อยบอกว่าเออหนูเห็น30กว่าดวงเลยนะที่เขาตามแล้วก็
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
พอเรา แผ่เมตตาคือเขาเหมือนตามมาขอบคุณนะคะแล้วเราแผ่เมตตาให้เขาหรือเราแบบว่าเออบอกเขาตรงๆว่าบอกเขาดีๆเนี่ยแหละว่าเฮ้ยต่างคนต่างอยู่นะเราแค่ไปช่วยชั่วคราวเราไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรให้คุณติดตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อืม อืม
ก็แผ่บุญให้เขาไปอะไรเงี้ยเขาก็ไปนะก็ตามทาง
อย่างนี้ก็ตามทุกคนไหม
หนูว่าไม่ทุกคน
อือฮึ
อาจจะเป็นคนที่เคยมีบุญบุพกรรมร่วมกันมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันหรืออาจจะเคยเป็นคนที่มีสัจจวาจาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ
ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะ
ครับ
การที่เราจะเจอใครสักคนหรือว่าเจอดวงวิญญาณสักดวงแล้วมันต้องติดตามเราได้เขาต้องติดตามเราได้เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องของวาสนาหรือบุพกรรมร่วมกันแล้วอะพี่เจ
อืม อา อะ ฮะๆ
การที่เราไปขุดเขาขึ้นมาหรือไปทำพิธีให้เขาอะพี่มันก็เหมือนเป็นการได้เคลียร์ได้ทำให้เขาหมดห่วงบางดวงวิญญาณเขาติดอยู่กับสังขารเขาจริงๆเขาติดอยู่กับพิธีกรรมจริงๆซึ่งอย่างที่บอกอะค่ะทุกดวงวิญญาณกว่าจะมาเป็นวิญญาณก็เคยเป็นคนเป็นแล้วคนเป็นแน่นอนมันยึดติดอะมันมีความยึดติดแต่ละคนมันยึดติดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่เขาอาจจะมีความยึดติดอยู่บ้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปทำพิธีให้เขาหรือว่าเราไปช่วยเคลียร์ให้เขาเนี่ยมันก็ได้บุญอยู่แล้วพี่
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม อือฮึ อือฮึ
อ่า
การเผากับการฝังนี่ต่างกันไหมผมไม่แน่ใจคือถ้าสมมุติในทางเราเชื่อว่าเผาปุ๊บ ก็ไปแล้ว แต่ฝังอะ จะไปไหม
ถ้าถามหนูจากประสบการณ์ไปทั้งงานศพของ พุทธกับคริสต์
อา อา
หนูว่าไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างอยู่ที่ดวงวิญญาณอยู่ที่วิธีการจัดการของคนเป็น
อืม
มันไม่ได้อย่างที่หนูบอกพิธีการหรือพิธีกรรมมันสร้างขึ้นมาเพื่อปลอบประโลมใจคนเป็นเพื่อให้คนเป็นยังใช้ชีวิตต่อไปได้
อืม อือฮึ
แต่คนตายเขาไม่ได้สนใจแล้ว
อืม
หรือถ้าเขาจะสนใจเขาก็จะยึด ผิวๆอะพี่มันไม่ใช่ว่ามันจะต้องแบบพิธีกรรมเท่านั้นเท่านี้ต้องเผาเท่านั้นห้ามฝังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
หนูยังไม่เคยเจอเคสวิญญาณแบบนั้น
อะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้นะจริงๆอะมีเรื่องของการทำศพแบบแปลกๆไม่ได้แปลกใหม่แบบสมัยใหม่แล้วกัน
ค่ะ แบบใหม่ อ่า
ทั้งในเรื่องของการแบบฝังศพแบบธรรมชาติก็คือปล่อยให้เขาเรียกอะไรอะปล่อยให้ย่อยสลายได้ในธรรมชาติร่างผู้ตายเนี่ยก็จะถูกห่อหุ้มด้วยผ้าฝ้าย100%นะครับ
อ๋อที่เป็นปุ๋ยป่ะคะ
แล้ว แล้วใส่ลงในกล่องไม้สนธรรมดาๆในบางกรณีเนี่ยบางคนเลือกที่จะกลายเป็นต้นไม้
หนูอยากเป็นแบบนี้นะ
โดยการปลูกต้นไม้บนร่างของตัวเอง
จริงๆถ้าจัดการได้หนูอยากจัดการศพตัวเองแบบเนี้ย
อันนี้คือแบบฝังแบบธรรมชาตินะ
เออ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการทำศพแบบร่างละลายน้ำ
หืม
เคยฟังไหม
ไม่เคย
หรือกระบวนการ
อืม
อัลคาไลน์ไฮโดรไลซิส
อืม
โดยการนำน้ำร้อนจากภูเขาไฟ
อือหือ
ค่ะ
มาละลายร่างของผู้ตาย
อ๋อ
อ๋อ
ออกเป็นเสี่ยงๆ เครื่องการเผาศพด้วยน้ำยุคใหม่เนี่ยทำงานโดยการปั๊มอัลคาไลน์ร้อนเหลวไปไว้รอบๆร่างผู้ตายเป็นเวลา 4-6 ชั่วโมง
อือหือ
ซึ่งเป็นกระบวนการเร่งการย่อยสลายร่างตามธรรมชาติ
อืม
โดยกระดูกและส่วนที่เหลือจากร่างผู้ตายจะถูกบดและส่งคืนให้กับครอบครัวไป
โอ้โหเหมือนเอาลาวาเนาะ
ครับ
อืมเหมือนเอาลาวา
มาใส่ตัวเลยนะแล้วหลอมละลายไปเลย
อ่าฮะ เคยมีนี่เนี่ยนะการฝังศพบนท้องฟ้า
อือหือ
เคยได้ยินไหม
เฮ้อยังไงพี่
การทำศพแบบทิเบตเนี่ยนั้นต้องกระหน่ำศพคืออะไรกระหน่ำศพเออ เอาค้อนกระหน่ำใส่ศพโอ้โห
โห
โดยใช้ค้อนที่ใหญ่และหนากระหน่ำใส่ร่างศพจนกระดูกแตกครับและค่อยๆใช้ดาบเฉือนเนื้อออกจนกลายเป็นเศษเนื้อ
ทุบ โอ้โห ให้นกแร้งกิน
และ ให้อีแร้งกินและยังมีความเชื่อกันว่าแร้งเนี่ยจะพาวิญญาณของผู้ตายไปส่งให้กับพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นศาสนาพุทธนิกายวชิรญาณนะ
อืม สุด สุดยอดเลย แล้วเขาจะมีอะไรเคาะมาดูนะปัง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 แป๊บเดียวแร้งมารุมกินแป๊บเดียวหมดเลย
ลุมทึ่งเลย และให้อีแร้งเอาขึ้นไปบนฟ้าจะขึ้นไปได้ยังไงมันก็มีแต่
มันก็กินในตรงนั้นแหละ
อันนี้คือความเชื่อ
ความเชื่อ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นความเชื่อก็คือความเชื่อ
ค่ะ
ใครศรัทธาหรือเชื่อแบบไหน
ก็แบบนั้น
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลไป
ค่ะ
มุมแต่ละมุมบนโลกนี้
ครับ
มีประเพณีที่แตกต่างกันเยอะแยะมากมายเลยเราไม่สามารถว่าอันนี้ถูกหรืออันนี้ผิด
เยอะมาก ถูกต้อง
อืม
เพียงแต่เราเอามาเล่าเป็นเกร็ดหรือว่าเป็นแนวทางเป็นความรู้มาแลกเปลี่ยน
ครับ
ใช่ค่ะ
เท่านั้นเอง
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลสรุปง่ายๆ ตายโป๊ะไปแล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
ในทางของที่เขาติดอยู่ที่หนูบอก
ที่เขาติดอยู่ที่เขาแบบ จิตสุดท้ายอย่างเงี้ย
จิตสุดท้ายเขาอยู่
นั่นแหละ
เขาก็ต้องไปชดใช้ในส่วนของเขาไป
ตามวาระ
ใช่
หลังจากนั้น
ของเขา
ตามวาระตามความเคยชิน
ไปตรงไหนก็แล้วแต่ในแต่ละที่ตัวเองทำไว้นั่นเอง
อืม ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นร่างก็คือร่าง
ครับผม ใช่
ใช่
นะครับโอเคอ่ะมีอะไรปิดท้ายหน่อยครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือประเพณีที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้น
ครับ
อืมใช่
แล้วก็สืบสานจนประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละถิ่นแต่ละพื้นที่เท่านั้น
อือฮึ ครับ
พอเวลาคนตายไปก็จบสิ้น
อืม
ไม่มีอะไรแล้ว
ครับผม
เท่านั้น
น้องส้มมา
ก็จะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วตอนเป็นสำคัญกว่าตอนตายค่ะตอนเป็นเนี่ยเราใช้ชีวิตให้เหมือนคนเป็น
อืม
อืม
หรือเราใช้ชีวิตเหมือนคนตาย
ครับ
อืม
คือเรามีสติกับการใช้ชีวิตไหมเรามีแก่นมีแกนในการใช้ชีวิตไหมแล้วแกนที่เคยชินกับตัวเรามันเป็นในเส้นของความเจริญหรือความไม่เจริญในแนวทางของบวกหรือลบ
อืม ครับ อือฮึ
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้หนูอยากฝากไว้ค่ะเพราะว่าตอนตายไปแล้วเราไม่รู้แล้ว
ครับ
ใช
เราไม่รู้กับ่ร่างกายไม่รู้กับอะไรแล้วเราตายก็คือไปสู่ภพภูมิที่
อืม
ใช่
เขาต้องไปหรือที่เราต้องไปแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนยังมีชีวิตอยู่เรายังมี
ครับ
อืม
โอกาสได้ทำได้เลือกได้ใช้ชีวิต
อ่า
อืม
ก็เลือกในสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองและสังคมค่ะ
ใช่
ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกอะไรที่เป็นประโยชน์และดีต่อสังคมก็อย่าลืมนะฮะเลือก Hello Solar แล้วกันนะเพราะว่า
จริง อืม อ่า
จะช่วยแม้กระทั่งโลก
ใช
อืม
ร้อนช่
่
ใช่
วยแม้กระทั่งเงินในกระเป๋าตัวเองในอนาคตแล้ว
ใช่
ใช่
ที่สำคัญพอคุณได้ลองโอ้ยชาตินี้กูได้ลองแล้วมีแล้วเว้ยโซลาร์เซล่ล์
ใช
เออ
โทรปรึกษาได้เลยนะฮะที่ Hello Solar อย่าลืมติดก่อนตายนะฮะ
ใช่ โซฟา <chuckles>
เออ
<laughs> เพราะฉะนั้นนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะขอบคุณมากๆกับ
ครับ
Hello Solar วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดี
คัรับ
บ
ค่ะ